แล้วก็ประเด็นสุดท้ายข่าวที่ปรากฏกรณีกองทัพอากาศได้มีการจัดเครื่องบินไปรับคณะของผู้ช่วยทูตทหารจากอินเดียกลับไทยในช่วงเวลานี้ผู้ที่เดินทางกลับเข้ามาในไทยก็ต้องดำเนินการตามมาตรการเช่นเดียวกันคือกรณีของกองทัพอากาศเนี่ยกองทัพอากาศก็มีการชี้แจงนะคะเพราะว่ามีข่าวว่ากองทัพอากาศเนี่ยไปรับ ทูตทหารทำไมถึงไม่รับข้าราชการไทยที่ทำงานอยู่ที่นั่นกลับมาด้วยพร้อมๆกันอันนี้เขาก็มีการชี้แจงค่ะพลอากาศโทฐานัทจันทร์อำไพนะคะเจ้ากรมกิจการพลเรือนทหารอากาศในฐานะโฆษกกองทัพอากาศชี้แจงในการที่จะนำเครื่องบินลำเลียงแบบ 15 Airbus A320 ไปรับตัวผู้ช่วยทูตทหารอากาศไทยประจำกรุงนิวเดลีของอินเดียและครอบครัวทั้งหมด 6 คนเพื่อกลับมารักษาตัวค่ะเพราะว่ากลุ่มนี้มีอาการป่วยหนักและเขาอยู่ที่นั่นเนี่ยเขาไม่ได้รับการรักษานะคะนักข่าวก็เลยถามว่ามีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ว่าทำไมถึงไม่รับข้าราชการของกระทรวงการต่างประเทศกลับมาด้วยกัน ทางพลอากาศโทฐานัทก็บอกว่าเรื่องนี้ไปรับกำลังพลที่ไปปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้ช่วยทูตทหารซึ่งกระทรวงการต่างประเทศทราบดีอยู่แล้วว่าก่อนจะเดินทางไปรับตัวเนี่ยก็ต้องมีการไปขออนุญาตกระทรวงการต่างประเทศก่อนเพราะฉะนั้นกระทรวงการต่างประเทศก็ต้องรับทราบถึงภารกิจที่เกิดขึ้นแล้วก็กำลังพลและครอบครัวที่ไปรับมาเนี่ยนะคะตอนนี้มีอาการป่วยหนักนะคะแล้วก็ตอนนี้เชื้อลงปอดไม่มีโรงพยาบาลในการรักษานะคะโรงพยาบาลที่นั่นอุปกรณ์ไม่เพียงพอโดยมีการประสานสถานทูตไทยว่าหากข้าราชการสถานทูตคนใดต้องการกลับก็สามารถจะกลับได้แต่ประเด็นก็คือว่าไม่มีใครกลับมาไงคะประเด็นสำคัญอยู่ตรงนี้ค่ะบอกว่าก่อนที่เขาจะไปรับ ทูตทหารกลับมาเนี่ยเขาประสานไปยังกระทรวงการต่างประสานไปยังสถานทูต อินเดียขออภัยสถานทูตไทยประจำอินเดียว่าเอ้ยเราจะส่งเครื่องบินไปรับคนที่นั่นนะมีเจ้าหน้าที่สถานทูตจะเดินทางกลับมากับเราหรือเปล่าก็ไม่มีใครประสงค์จะเดินทางกลับมา
ก็ไม่มีใครแสดงความจำนงแล้วจะไปบังคับให้เขาบอกเอาขึ้นไหนๆมาแล้วก็กลับเถอะ
ไม่มันก็ไม่ได้จะไปบังคับคนทุกเรื่องเหมือนที่คุณต้องการจะบังคับให้เขาเห็นเหมือนคุณมันก็ไม่ได้นะคะ
ไม่ได้นะ